สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ตรีรัตน์ ไทยสร้างไทย ลุยร้องเสรีพิศุทธ์ สอบสว.ตั้งญาตินั่งผู้ช่วย ขัดจริยธรรมหรือไม่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน นายตรีรัตน์ ศิริจันทโรภาส ผู้อำนวยการกองสื่อสารพรรคไทยสร้างไทย ในฐานะเลขานุการประจำคณะกรรมาธิการ กมธ.การป้องกัน และปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร ให้สัมภาษณ์สืบเนื่องจากกรณีที่ไอลอว์ได้ออกมาเปิดข้อมูลว่ามีสมาชิกวุฒิสภาหรือสว.หลายสิบคน แต่งตั้งเครือญาติตนเองเป็นผู้ช่วยสว.เพื่อรับเงินเดือนหลักหมื่น กินงบประมาณประเทศกว่าพันล้านว่า จะนำเรื่องดังกล่าวยื่นร้องต่อประธานกมธ.ปปช.ที่มีพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวท สส.บัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ในฐานะประธานคณะกมธ.ปปช.สภาผู้แทนราษฎร เพื่อขอให้คณะกรรมาธิการปปช.ตรวจสอบว่ากลุ่มสว.ดังกล่าวประพฤติผิดมิชอบ และอาจขัดต่อข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมของสมาชิกวุฒิสภา และขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 185 หรือไม่ ผมไม่สามารถปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปได้ เพราะเกี่ยวข้องกับเงินภาษีของพี่น้องประชาชนโดยตรง และอาจขัดต่อข้อบังคับว่าด้วยการประมวลจริยธรรมของสว.และรัฐธรรมนูญปี 2560 ซึ่งได้ระบุไว้ชัดเจนเรื่องการไม่ให้สมาชิกรัฐสภานำตำแหน่งของตนแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ และหากข้าราชการสภาท่านใดรู้เห็นเป็นใจก็อาจผิดอาญามาตรา 157 เช่นกัน นายตรีรัตน์กล่าว รายงานข่าวจากคณะกมธ.ปปช.สภา เปิดเผยว่า นายตรีรัตน์จะนำเสนอเรื่องดังกล่าวเข้าสู่การพิจารณาของคณะกมธ.ปปช.ในวันที่ 22 มิถุนายนนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากมติชน ฝากกดติดตามช่องใหม่ insight NEWS ได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ